สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายจ๋าพามาซื้อของจ้า มาย่างเอาเบิ่งของสวยๆงามๆอดเข้าร้านดอกไม้บ่ได้จ้า อันนี้ดอกไม้นี่หอมหอมเด้อจ้านี่หอมแต่ว่ายายจ๋าแพ้กลิ่นมัน นี่จ้า นี่ หอมคือดอกรวงข้าวบ้านเฮานี่ล่ะจ้าคือดอกซ้อนกลิ่นบ้านเฮานี่ นี่หอมแต่ยายจ๋าแพ้กลิ่นมัน อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า มาข้างบนนี่ก็ กุหลาบหินบ่บ้านเฮาเอิ้นกุหลาบหินแม่นบ่จ้านี่ นี่ จ้า อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งจ้า นี่สวยจ้า ดอกไม้สวยย่าจ๋าชอบ คันมายามใดแวะเข้าร้านดอกไม้นี่บ่ได้จ้า เพราะชอบดอกไม้ ย่าจ๋าก็แวะมาเอาให้เบิ่ง แต่ก็บ่แม่นอยู่มุมเก่าเด้จ้าอันนี้ก็เป็นมุมใหม่ เพราะว่าอยู่นี่โซนร้านดอกไม้ก็สิมีแต่ร้านดอกไม้จ้า นี่ นี่ล่ะจ้า ยายจ๋าก็สิพามาเบิ่ง นี่โซนร้านดอกไม้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายจ๋าสิเอาของสวยๆงามๆมาให้เบิ่งนั่นล่ะจ้า ดอกไม้เบิ่งก็สดชื่นมีชีวิตชีวาคือกันกับคนถ้าอยู่ดีสบายเนาะจ้าเนาะก็มีชีวิตชีวาสวยงามคือดอกไม้นี่ล่ะจ้า ถ้าบ่สบายก็เหี่ยวเฉาลง กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับก็บ่มีจิตใจก็บ่เบิกบ่บานเนาะจ้าเนาะ ยายจ๋าชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติชอบดอกไม้ นี่จ้ายายจ๋าสิพามาเบิ่ง ดอกไม้ก็มีหลายรูปแบบหลายหลากหลายสีเนาะจ้ะเนาะ เออจ้ะพี่น้อง ของจริง และของปลอมพร้อมจ้ะ อันนี้ก็คือของจริงเด้อจ้ะนี่ นะดอกแลนลี่ก่อนสิมาเป็นสีขาวก็เป็นสีเขียวก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ดอกแลนลี่ แล้วจ้ะพี่น้องย่าจ๋ากับพามาเบิ่งของสวยๆงามๆจ้ะ คันผู้ใดมาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าจ๋านำแหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ